ลำปางหนาวมาก วันนี้ของจริงได้มาสัมผัสแล้ว จับขาไม้นี่เย็นเลยนะ โอเคครับ สวัสดีทุกๆคนทักทายด้านหน้าซ้ายมือตรงกลางและขวามือของผมทุกคนนะฮะรวมถึงด้านหลังด้วยนะครับ วันนี้ดีใจมากที่ได้มาเจอทุกคนที่นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า พร้อมยังถ้าพร้อมแล้วขอฟังเสียงคนอยากจูบดังๆหน่อยนะ ไปจูบกันเลยทุกคนมาแล้ว เฮ้ย จูบทักทายทุกคนเลยนะฮะ เอาผมมาทางนี้เลยเหรอเดี๋ยวเสาบ้าง มา Come on Yeah. มาจูบกันใต้แสงจันทร์ทุกคนนะฟิลิปโป้พร้อมกันมา three two one go นั่งอยู่ตรงนี้ ข้างกายฉันก็มีเธออยู่ ก็ลองมาคิดดู เรานั้นโชคดีกว่าใครเพราะว่า เอาคนนี้เป็นที่รักและฉันไม่ได้ฝันไป ขอให้ลมช่วยพัดพาหัวใจสองเราให้ลอยไป พร้อมกันทุกคนในคืนนี้ขอดูมือสวยๆดังๆพร้อมกันนะ Oh baby ฉันและเธอเท่านั้น แสงจันทร์มีเพียงเราสอง นั่งมองแสงดาวที่พร่างพรายบนฟ้าไกลไปด้วยกันเปรียบดังความฝันในเวลานี้ เมื่อฉันมีเธออยู่ในชีวิต กายด้วยสายตาและสัมผัสด้วยรักที่เรามีให้กัน ฉันจะจูบเธอ สู้กับผมไม่มามา